พี่ที่มาอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง นี่ครับ
จะได้เดินพบปะเพื่อนๆพี่น้องนะครับในตลาดของใหม่แห่งนี้นะครับ
เดี๋ยว
แล้วหลังจากนี้นะครับตอนทุ่มหนึ่งเราจะมีเฉลยครับ
ตาไปไหนนะ
ว่าที่ผู้สมัครสส
ก็พี่สวัสดีครับโอ้โห อันนี้เราเจอเห็นพี่ขี่มอเตอร์ไซค์
นะครับ อัตนาอาแวร์นะครับ
ครับ
ผมนี้เดียว อาแวร์นะครับว่าที่ผู้สมัคร
กินเหนียวไก่อยู่
ปาก
ปากมันอยู่เลย
มันอยู่เลย
เพื่อนๆของเรามิตรสหายของเรา
ถ้าเหลืองก็เหลืองขมิ้นนี่แหละ
แลกเปลี่ยนกับ
เชิญครับ
นะครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ
ดีพี่สาวของภรรยาผมเขามาขอถ่ายรูป แกอยู่นี่ครับแกมาได้แก
ดีเลย
เบิกอะไรสมัยนั้นนะ
อาอาร์มรู้จักไหมอาร์ม อาร์มมาจากไหนบุรีอยู่ตรงนี้แต่แม่บุพอดีอยู่ตรงนี้นะ
หน้าเห็นหน้าหน้าจะรู้จักนะ
ผมโตตรงนี้
นั่นแหละ
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเขากำหนดไว้ให้เลยเหรอ ไม่สนใจนมแพ้บ้างเหรอนมแพ้ก็ดีนะ ฮะ อันนี้นานนี้แต่ว่าคนในพื้นที่ตรงนี้ก็ถ้าเกิดสนใจนมแพ้เนี่ยหันไปข้างหลังได้
ล้อมไม่ล้อมใกล้กับบานาวิโย
ผมอยากกินเนี่ยนมกาแฟมีไหม
กาแฟมีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้
ตามตาม
เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยว เท่าไหร่ครับ
แบรนด์ดัตแบรนด์ดัชมิลนะ สมัยก่อนอ่ะผมทำธุรกิจน้ำมันรำข้าวเอารำข้าวไปให้ นกวัวไอ้ดัชมิลกิน ก็เลยรู้จักเจ้าของอยู่
ว่าว่าตามมันมันกุดเจอค่ะ
เท่าไหร่ครับ แต่ไม่ได้ สุดๆเลยครับ กี่คนแล้วของคุณฮะกี่คน คนเดียวคนนี้พัดกินคนแรกเลยใช่ไหม หนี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 จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนตามจับได้เนอะ โอ้ยยิ้มเลยนะ
จำได้ ชอบกาแฟใช่ไหม
ไอ้พวกตัวตลกมาดูกูดีกว่า บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย